ถ้าเกิดว่าเราไปออกกำลังกายฝึก weight training ใช่ไหมครับหรือว่าเรามีการควบคุมในเรื่องของแคลอรี่ควบคุมการกินแป้งครับร่างกายจะทำการดึงเอาตัวของไขมันออกมาจากเซลล์ไขมันออกมาจาก adipocyte นะครับและจะถูกส่งไปที่ตัวของไมโตคอนเดรียนะครับทีนี้ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นในตัวของไมโตคอนเดรียครับผมคือมันจะทำให้ตัวของไขมันแปรเปลี่ยนสภาพกลายเป็น energy ซึ่งต้องอาศัยการส่งออกซิเจนเข้าไปในตัวของเซลล์นะครับผมเมื่อร่างกายมีการแปรเปลี่ยนกรดไขมันเหล่านี้นะครับให้กลายเป็นพลังงานแล้วครับมันจะเกิดของเสียขึ้นนะครับผมนั่นคือตัวของคาร์บอนไดออกไซด์นั่นเองซึ่งเส้นทางในการกำจัดนะครับตัวของไขมันในร่างกายของเราคือผ่านตัวของคาร์บอนไดออกไซด์ที่เป็นของเสียแล้วก็ผ่านทางน้ำนั่นเองหลายคนอาจจะบอกว่าอ้าวนี่ไงน้ำนี่ไงล่ะก็คือเหงื่อใช่ไหมล่ะที่ทำให้เราสามารถเผาไขมันได้จริงๆบอกเลยว่าไม่ใช่ครับผมร่างกายของเราครับมีการขับในส่วนของไขมันเนี่ยนะผมออกจากร่างกายเนี่ยผ่านทางลมหายใจเป็นหลักนะผมในที่นี้คือสูงถึง 84% เลยทีเดียวในขณะที่ร่างกายจะมีการขับในส่วนของไขมันเนี่ยผ่านทางน้ำเนี่ยนะผมคือทางเหงื่อแล้วก็ปัสสาวะเนี่ยนะครับรวมแล้วคือ 16% ครับดังนั้นนะครับผมการกำจัดไขมันของร่างกายของเราครับมันจะถูกกำจัดผ่านทางช่องทางลมหายใจของเราก็คือทางคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยนะครับเป็นหลักนั่นเอง